อ่ะกล่าวสวัสดีกันด้วยเลยเนี่ยอยู่กับกูบายอ้าว หรือกูบายเกมเมอร์ทีเอชนะวันนี้จะมาเล่นอวตาร กำลัง login คาราบี้เนี่ยอ่าแม่งตามนี้เลย โอ้โห แม่งไม่ได้ login นานนะ อืมเราจะมาสตาร์ทเกมกันเลยเนี่ยอ่า โอเคนะแม่ง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ๋อทำไมกูอยู่อินซีแล้วล่ะร้อยโทเหรอ จำไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้เล่นนานใช่ไหม อ่า เชียร์กดผิดเดี๋ยวนึงเบาพัดลมแป๊บ เออไม่ต้องเบาหรอก โอ้โหสิบเก้า ยี่สิบ เจ็ดเค อ่าเจอห้องแล้ว <coughs> อ่าเป็นด่านซอมบี้นะอ่าใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะแม่ง ไอ้ด่านนี้ไอ้พวกอ่าฮิวนะได้เปรียบนะยิงขึ้นฟ้าอย่างเดียวเลยนะ ส่วนสายแท้งอย่างพวกเราก็นะ rocket two one เสียเสียงเสียงไม่ดัง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้โหแสงเนี่ย อ่าโอเค วางเลย อ่าทางนี้แล้วกันนะ ชิบหายแล้วแม่งชิบหาย ด่านนี้รู้สึกว่าโล่จะใช้อะไรไม่ได้ใช่ไหม แม่งแค่ตัวละครกูว่าโคตรขลังแล้วใช่ไหม มันมีที่หลบอยู่นะด่านนี้ อ่าเดี๋ยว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  แม่งแม่เล่นนานเจ็ดเค ลืมเลย ไม่เชื่อติดติดปลาว่ะเจ็ดเคระดับพักการจริง นะ <coughs> แม่งเสียงดังชิบหายเนี่ยอ่า เสียงดังก่อนรถแม่งเดี๋ยวเท่านี้พอ อ่ะกลางๆหน่อยเออนี่แหละนี่แหละเอา นี่กูเป็นแล้วเหรอ ใครแม่งแตะกูว่าศาสตร์ มึงนี่อะไรวะ ตัวนี้มันทำอะไรได้วะนั่นไงแม่งเอ๋ยยิ่งกว่าเช่าโปรมาชิบหาย ตายตู่เลยกู นะแม่งตัวนี้เล่นไม่เป็นนะเมื่อกี้ฆ่าตัวตายเล่นเฉยๆ เลขสามทำอะไรวะ วากนะฮะโอเค อ่ะ อุ้ยอะไรมึงเนี่ยชิบหาย แพ้รอบย่อยนะไม่เป็นไรเนี่ยแม่ง ด่านนี้นะเดี๋ยวเราเอาใหม่ได้เนี่ย แม่งบินไปไหนแล้ววะ โอเคนะสับตีนแตกเนี่ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยชิบหายแม่งไปมาอย่างวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะรู้สึก rocket นี้มันยิงขึ้นข้างบนได้เปล่าวะ มันต้องมีปีกว่าซ่าลาด ไอ้เหี้ยติดเสาชิบหาย แม่ง เพื่อนกู ควย เพื่อนกูบอสบอสไอ้เหี้ยบอสบอสบอสกูควย นะแม่งเป็นไรเนี่ยแม่ง บนข้าง fuck you เลขสามนะกินเนี่ยนี่เลขสามเนี่ยเอาให้หมดนะเชี่ยกูต้องได้สักคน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 ไม่ได้กูนอนไม่หลับชิบหาย โอ้โหแม่ง ไอสัตว์เอ้ย กูควยทำไมกูเจอแต่คนอย่างนี้วะ อือหือกูตายสามสองแล้วเนี่ย แม่ง หัวหัวอะไร ตายสองเลยนะแม่งแบงร้อยกากนะ เดี๋ยวมึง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 ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะเมื่อกี้นี่นี่นี่ นะนี่ไม่ได้แดกกูหรอกคุย โถมันจะลบมาคุย น่ะแม่งอยู่ข้างบนแม่งบินได้นะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมึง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  ลงมาสิสัตว์ลงมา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 เชี่ยไหนวะ ที่หมายแม่งให้คิวเราๆเลยแม่ง ไอ้สัตว์ โอ้ย แม่งเอ๋ย บินทะเยนฟ้าเลยนะสัตว์ ยังเหลือสองคนอ่ะ ผมกับใครวะ เดี๋ยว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  เฮ้ยไอ้นู่นก็ยิงเว้ยไอ้นู่นก็ยิงเว้ย กูว่ากูไม่นานกูตายแน่นอนนะแม่ง อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันจากไหนวะ มันเข้าไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันเข้าไปได้ไงวะ มันเข้าไปได้ไงวะเฮ้ย ชื่ออะไรวะคนเมื่อกี้ แม่งเข้าไปได้ไงวะ เชี่ย ลุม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 สกรรมสัตว์แม่ง ลุมลุมลุมกูกู <laughs> ได้ไหม อือหือมันเสร็จกูเสร็จกู อืมกดรากดตัว นะแม่งระดับพระการเลยกูเนี่ย ติดไนโตรครับไปฮะไปฮะ เงียบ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  ชิมุมนี้ไม่ไม่เนียนชิบหาย ไม่ได้วะ มา สู้ ไหว เมื่อกี้กูคิวสองตัวทำไมแม่งเกินให้กูหนึ่งตัว ไอ้สัส นี่กูได้นะไอ้เหี้ย เกรงใจเพื่อนข้างบ้านชิบหายเลย แม่งคงจะถามไอ้เหี้ยข้างบ้านแม่งกูเล่นอะไรวะไอ้สัตว์ อ่ะ อ้าวเฮ้ยค้าง จู่ๆก็ค้างเนี่ย อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยตกเรือไอ้สัตว์น้ำมีไม่ตกชิบหาย กูเล่นด้อมไปแล้วยิงบักกล้วย ไม่โดน มาแล้ว ตัดกูได้ <laughs> แม่งเอ้ย บักกล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนแป๊บ อย่าทำอะไรเพื่อนกู นี่นี่นี่กูรัดกูรัดใครรัดกูสัตว์นี่ triple kill ไอ้ double kill เชี่ย อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยตามกูมาไอ้สัตว์โอเคโอเค ไอ้สัตว์เออเอ้ยแม่ง โอ้โห เจ็บหัวแหละ อืม ไปไหนวะ ไหนวะยังเหลือสองคน มึงบินอีกแล้วใช่ไหม เยดโด คุณนึกถึง Tales Runner เลยสัตว์มีปีกด้วยใช่ไหม อีกคนนึงนะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้ นั่นนู่นอ๋อวันพีใช่ อยู่ตรงนี้เปล่าวะอ๋อไม่อยู่เว้ย ตายเรือตายเรือ ยังไม่ลองลงไปที นะ นี่นี่ตายเรือตายเรือ ชิบหายไม่มีว่ะ โหแล้วเมื่อกี้ใครสแกนอะไรให้วะ โหแม่งมืดจัดประหยัดจริง ชิบหายมองไม่เห็นเลยกู โอ้โหนี่อะไรวะอ๋อเพื่อน <coughs> แม่งเหลือสองคนนี่อีกแล้วเอ้ยสามคนนี่อีกแล้ว โอ้เย็ดเข้ แม่งเมื่อกี้กูเจ็บใจนะเนี่ยไม่ได้กูอะ แพ้รอบย่อยชิบหาย คนสุดท้ายป่ะ วุบวุบ โรนโดเลยเมื่อกี้ ติดในโตไปแล้วเฮียกูจะขึ้นหลังคาบ้านแม่งเกือบได้แล้ว นะ บูท เย้บูทไม่ถึงใช่มันบูทได้เปล่าวะ โหแม่ง มัวแต่เล่นเย็ดเข้ เมื่อกี้แม่งทำไงวะเย็ดเป็ด ทำไมกูไม่ได้คิวกูฆ่าซอมบี้แล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ โอเค แรนดอมยิงไปแล้ว คืออะไรวะ สัตว์โดนโดนลมนะแม่ง ยิงลมชิบหาย เฮ้ยตรงนี้วะ ไอ้เหี้ยแม่งหาหาที่ตายตัวเองเปล่าๆแม่งสองร้อยสองร้อยสองร้อยเจ๊เคเจ๊เคโอ้ย กูบักเลย โอ้โหแม่งสโลเน็ตไอ้สัตว์ โอ้ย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  แม่ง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 พวกแม่งพวกแม่งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยข้างบนชิบหาย แม่งบินได้บินกันอีกแล้วไอ้สัตว์ แม่ง ข้างบนข้างบนสัตว์สัตว์สัตว์ข้างบนข้างบนอ๋อข้างบนเพื่อนเราเนี่ย อืม เอ้ยเหนียวไก่เลย โอเคกระโดดปุ๊บไม่ถึงวะ เฮ้ยแม่งอยู่ไหนวะ คนเดียวคนเดียวเว้ยคนเดียว ไอตัวนั่นแน่เลย โอ้ยชิบหาย ตกแค่นี้เสียเลือดไอสัตว์ นี่ เออ แม่งอยู่ไหนวะโอ้โห ใครก็ได้ชอบโปรมายิงไอ้เหี้ยนี่ที เนี่ยนะสิ่งที่ผมไม่ชอบในด่านซอมบี้เนี่ยแม่งบินได้อะ เยโดเอาเลยเย็ดเก ไปแพ้วะ อืม แต่นี้กูบอกเลยนะกูเล่นไม่เป็นนะ กูยังงงเลยเมื่อกี้ทำไมกูแพ้วะขนาดกู คิวแล้วเนี่ย ทำไมกูแพ้วะ งงนะเนี่ยไอ้สัตว์ แฟนบ้านแม่งก็เยอะใช่ แป๊บนึงนะ โอเคแม่งนึกว่ามีใครมาไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย นะฮะแม่ง ที่ไหนได้ไอ้สัตว์คนเปิดตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยแม่ง อุ้ยเหี้ยสัตว์ตกใจเหี้ยแม่งมัวแต่ดูเพื่อนที่ไหน กูวางให้เลย เฮ้ยพวกแม่งไปไหนหมดวะ กูรู้แล้วไอ้สัตว์มึงมึงชะตาขาดแล้วกูเห็นมึงแล้ว ตามมึงกูไม่ได้ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเห็นแล้วใช่ไหม โอ้โห มึงอย่ายิงกู ไอ้เหี้ยโอ้ย เหี้ย ไม่ต้องอย่างนี้สินะ แม่งเหลือเยอะชิบหาย กระโดดได้เปล่าวะไม่ได้นะ มันต้องโดนเป็นกูตลอดเลยวะ นู่นข้างบนใครก็ได้ชอบโปรมาข้ามดี แม่งเอาโปรแบบฟันไกลอ่ะ ว่ากันข้างบน มึงมึงชะตามขาดแล้วสัตว์ชะตามขาดแล้วชะตามขาดแล้วชะตามขาดแล้ว แม่งเอ๋ย ขึ้นไปได้จังซี่วะ อย่ามึงลงมาบักควย ลงมาลงมาลงมามึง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 เรียบร้อย กูนี่เฝ้ารอเลย ไอ้ดูไอ้วะ นู้นเหรอ อะไรกระโดดน้ำไปเหี้ยลงเรือสัตว์ มึงกิ้งตัวอะไรอย่างงี้ไม่เป็นเรื่องไงวะ และกลางปลาเกมนี้นี่มันอะไรวะเนี่ย เกมสามมิติเค แม่งอีกคนนึงไม่ไหนวะ ไอ้เหี้ยคนนึงไปไหนวะ ทำไมกูไม่เจอมึงวะ หรือว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ท่าเรือปะ อ้าวโล่งไว้ใต้เรือ แม่งเอ้ยแล้วกูติดอะไรเนี่ย แพ้อีกแล้วกูชิบหาย อะไรวะ โอ้แมตช์นี้แม่งนานว่ะแต่ กูนี่เล่นไม่รู้เรื่องเลยชิบหาย ห้ากับเจ็ดนี่หมายความว่าไงวะคนห้าเหรอ ใช่เปล่าวะ ซอมบี้สาม ลงน้ำเยโดเรืออย่างรถ ซอมบี้จะปรากฏปรากฏตัวภายในไม่ช้ายิงบอสยิงบอสไอ้เหี้ย ว้ายแม่งมาแล้วนะ กูขอกูขอไอ้สัตว์เอ้ยบอสแม่งมึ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 งชิบหายโอ้ไอ้สัตว์คว้าลมคว้าลมเลยกู นี่ ตายแม่งน้อยใจ อ่ะไป ไปหมูเฮา อู้ยัดเข้ไปไหนวะ ไอ้สัตว์โดดมีมีโดดสับขาหลอกด้วยนะ อืมสังหารนะเย็ดเข้ เจโดบินอีกแล้วอะ แม่งสามคนสุดท้ายไอ้สัตว์ เกียร์เคลียร์ ข้างบนนู้นอะไรอะ นู่นนู่นนู่นข้างบนไอ้สัตว์ ข้างบนข้างบน ข้างบนลงมาแล้วกลายเป็นคนแล้วกูว่าในใต้เรือชัวร์เลย โอ้โหมึงมึงมึงอะไรวะเนี่ย ใต้เรือชัวร์เลย เขียนไม่มีนะเคลียร์ โอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ กูเออแดกเลยใช่ไหม แม่งมืดเกินนะมองแม่งไม่เห็น หัวเรือนี่ขึ้นได้เปล่าวะไม่ได้เนาะ แม่เรือรถ คนเดียวใช่ไหมลูกกระทิง อยู่ไหนวะ ชนะเฉย What the fuck นี่คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมบูทวุบไม่ขึ้น อ่า ไปเว้ยหมูเฮา แม่งแมตช์นี้ยาวนานมากนะฮะ อุ้ยเจโด ไปไหนดีวะสัตว์ นี่นี่ถ้ามีคนเป็นซอมบี้มาในนี้นี่ โก้นั่นไงกูว่าแล้วชิบหายกูเป็นเหรอ โอ้โหเยโด มึงมึงมึง ไงวะ นู่นนู่นนู่นกูเองไอ้สัส กูเอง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  กูเองกูเองไอ้สัสกูบอสไอ้เหี้ยกูบอสนี่กูบอสมึงนะเว้ยไอ้สัส เอาดิเอาดิไอ้โจ้ ดับเบิลคิว นะแม่งอยู่ไหนวะ ไหนวะนู่นนู่น ไอ้เหี้ยเลือดหมื่นกว่าใช่ไหม นอแทงกี่ตัวมายิงวะ ข้างบนข้างบนอ่ะข้างบนไอ้สัส มันขึ้นไงวะ ไอ้เหี้ยขึ้นไงวะ แม่งกูยังไกลอยู่เลยสัส แล้วมันจะมีซอมบี้เป็นสายๆของมันวะ เอเหมือนเหมือนเอเดฟอะ เอเดฟน่าจะมีซอมบี้ทหารนะที่ผมเคยเล่นเมื่อก่อนนะ อ่าซอมบี้ทหารซอมบี้ตะขอแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ซอมบี้ผู้หญิงเนี่ยแม่ง จำได้แค่นั้นแหละ เฮ้ยขโมยขโมยจัดจัด เย็ดเว้ยเย็ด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 ลุมเลยลุมเลยเย็ดโดไอ้เหี้ยไม่ถึงไปไม่ถึงฝัน มึงขึ้นไปยังไงวะ กูอยากให้เสานี้มันหักได้ อ่า แม่งไม่ลงมาวะ ตกแล้วยัดโด supply drop นี่หนึ่งคนไอ้สัตว์คิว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 ไอ้แมทคิว เอาเลยเอาเลย แม่งลงมาแล้วลงมาแล้วไอ้สัตว์ landing ลงมาแล้วชิบหายตกเย็ดโด ตึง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  อ่า อีกรอบต่อ จบแล้วเธอขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะโหมดนี้นะ แม่งเอาค้างเบย เอา เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ เอ็ม วี พี จะบ้าเหรอ โหแม่งไม่ขึ้นวะยัดเคอ่าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า